แฟนเพจนะคะของ salesary อีซูซุค่ะ วันนี้นะคะสาก็อยู่กับรถ Isuzu Hi-lander นะคะ ซึ่งตัวที่สาอยู่คันนี้นะก็เป็นตัว Z นะคะ ซึ่งตัว Z เนี่ยก็จะบอกก่อนว่ามันจะมีทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดานะคะ แต่วันนี้ที่สาอยู่เนี่ยก็เป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ ของลูกค้าที่รอส่งมอบอยู่นะคะ แต่ว่าลูกค้านั้นได้จ่ายเงินมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าน่ารักมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะ เกียร์ออโต้เนี่ยรถก็ยังถือว่าก็ยังค่อนข้างที่จะขาดอยู่นะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เป็นรถ Isuzu รุ่น hi-lander แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ก็แนะนำว่ารีบจองมาตอนนี้เลยนะคะ เพราะว่าคิวเนี่ยต่อยาวยาวมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวสามพามาดูภายในก่อนละกัน เพราะว่าปกติจะพาดูข้างนอกก่อนค่อยๆเอามาข้างในใช่ไหมแต่ว่าด้วยความที่วันนี้ มันมืดมากแล้วนะคะ ก็เลยเดี๋ยวพามาดูข้างในก่อนจะได้รีบออกไปข้างนอกนะคะสำหรับตัวเกรด Z นะคะ ตัว Z เนี่ยราคาตัวออโต้เขาเนี่ยจะอยู่ที่ 917,000 บาท แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยก็คือราคา 882,000 นะคะ คือทุกอย่างเนี่ยออปชั่นทุกอย่างต่างกันแค่คันเกียร์อย่างเดียวนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ก็จะเป็นคันเกียร์แบบตรงแนวแบบนี้นะคะ แบบตรงยาวแบบนี้เนาะแล้วก็แน่นอนว่ามันสามารถใช้เป็นแบบ manual ได้ด้วยนะคะผลักมาแล้วก็เป็นแบบ manual เนาะนี่เวลาผลักมาเป็น manual นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ในส่วนของหน้าจอเวลาที่หน้าจอเวลาเราใช้เกียร์ manual เนี่ยจะเห็นเป็น 1 เลข 1 เลข 2 อันนี้ก็คือเวลาที่เราออกตัวนะคะ นี่เห็นไหม อันนี้ให้ดูหน้าจอนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นโหมดเกียร์ D ปกตินะคะ เห็นไหมมันก็จะเป็นตัว D แบบนี้ นี่คือฟังก์ชันของตัว คันเกียร์นะคะ เดี๋ยวเข้าเกียร์ P ไว้ก่อน แล้วก็ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัวหน้าจอขนาด 7 นิ้วนะคะ ซึ่งก็สามารถเชื่อมต่อทั้ง Android แล้วก็ iOS ได้นะคะ ใครที่อยากจะดูหนังฟังเพลงดู YouTube บอกเลยว่าครบครันมากๆนะคะ ดูได้หมดครบที่นี่ที่เดียวเลย ก็ระบบแอร์เนาะก็กรองได้ถึงฝุ่นที่แบบเล็กที่สุดก็คือกรองได้ 2.5 นั่นเอง PM 2.5 ถือว่าเล็กที่สุดนะคะ ถือว่าเป็นออปชันที่เหนือกว่ารถกระบะทั่วๆไปนะ พวงมาลัยนี่ขนาดเล็กมากนะคะ พร้อมกับหุ้มหนังมากับมัลติฟังก์ชันให้2ฝั่งแบบนี้เลยนะคะ คุ้มมากๆ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเบามากๆด้วยสาเนี่ยผู้หญิงตัวเล็กๆ ข้อมือเล็กๆแบบนี้ขับสบายมากบอกเลยขับสบายมาก ผู้หญิงคนไหนที่สนใจอยากจะเปลี่ยนจากขับเก๋งมาขับกระบะบอกเลยว่าสา confirm ว่ามันขับง่ายง่ายจริง ๆนะคะ แล้วก็พวกเบาะข้างในนะคะ ตรงนี้จะเป็นหุ้มหนังให้หมดเลยนะคะคอนโซลหุ้มหนังเบาะหุ้มหนังนะคะ นอกจากนี้นะคะ ตัว Z เนี่ยพิเศษก็คือมีแอร์หลังมาให้แล้วด้วยนะคะ ถ้านั่งข้างหลังเนี่ยช่วงนี้อากาศร้อนๆนะคะ 30 กว่าองศา บอกเลยว่ามีแอร์หลังให้ตัวนี้นั่งสบายทุกตำแหน่งที่นั่งแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันบ้างนะคะ เดี๋ยวขอเอาแมสลงนิดนึงนะคะ อยู่ข้างในไม่เป็นไรอากาศปลอดโปร่งนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็คือสีส้มนั่นเองนะคะ ถ้าเราเรียกกันก็คือเรียกเป็นสีส้ม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นศัพท์ทางเทคนิคนะคะ เราก็จะเรียกว่า Valencia Topaz นะคะ สีนี้นะชื่ออาจจะเรียกยากนิดนึง ตัวนี้ไฟ daylight เนี่ยไม่ได้ติดเพราะว่าเราไม่ได้เข้าเกียร์ D แต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าเกียร์ D ออกตัวเนี่ยไฟ daylight จะติดให้โดยอัตโนมัตินะคะ โดยที่เราไม่ต้องเปิดไฟหน้านะ ไฟ daylight ก็จะเปิดให้เลยนะคะ สำหรับตัวนี้เกรด Z เนี่ยเราทำดาวนะคะ ดาวตอนนี้ตามโปรเลยนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 69,000 บาทนะคะ 69,000 บาทคือได้เป็นตัวเกรด Z Auto ตัวนี้ไปได้เลยนะคะ ส่วนใครอยากจะผ่อนสบายๆนะคะ ตัวนี้ 7 ปีเนี่ยผ่อนอยู่ที่ 12,000 เอ้ย12,000 12,000 นะคะ 12,000 แค่นี้เอง 7 ปีนะคะ ใครอยากที่จะ อยากได้แบบเขาเรียกว่า ผ่อนแบบเบาๆนะคะ จริงๆ ผ่อนหลักหมื่น มันเกินแค่ตัว LDA มานิดเดียวเองนะคะต่างกันนิดเดียวจริงๆ ได้เป็นเกรด Z นะคะ เพราะว่าตัวเกรด Z เนี่ย มันได้เป็นพวกชุดไฟตัดหมอกเนี่ยเป็น LED หมดเลยนะ ถ้าเป็น LED ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นอ่ะตัว L อ่ะ จะไม่ได้ไฟตัดหมอกเป็น LED นะคะ แล้วก็เข้าไปดูด้านข้างเนื่องจากว่าคันนี้นะคะ มีการที่สั่งทำพิเศษขึ้นมา ตัวสั่งทำพิเศษนะคะ มองด้านข้างไม่แน่ใจว่าฝั่งนี้เห็นไหมไปฝั่งนู้นดีกว่า ฝั่งนี้น่าจะแสงน่าจะเข้ามากกว่า จริงๆที่เห็นโลโก้ด้านข้างตรงนี้นะคะ เนี่ยที่เป็น Infinity ตรงนี้นะคะ อันนี้คือสาสั่งทำพิเศษนะคะ ให้กับลูกค้าเนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยเขาเข้ามาแล้วเห็นรถมันเป็นคือจริงๆแล้วสติกเกอร์ตัวเนี้ยเราจะทำให้เฉพาะรถกับบริษัทเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีสั่งทำให้กับลูกค้าเป็นพิเศษ หรือไม่ได้แบบจัดจำหน่ายโดยตรงให้กับลูกค้านะ แต่ว่าตัวนี้ลูกค้าชอบนะคะ ด้วยลูกค้าทำงานเกี่ยวกับราชการนะคะ แล้วก็อยากจะได้ความแบบ มีสติกเกอร์ที่เป็น signature ของตัวรุ่นนี้นะคะ แล้วก็เลยเป็นการสั่งทำนะคะ ขึ้นงานสติกเกอร์ใหม่ทั้งหมดเลย ก็ได้เป็นโลโก้Infinity ให้แบบนี้นะคะ แน่นอนว่าไปหาซื้อที่ไหนไม่ได้นะคะ นอกจากสั่งทำอย่างเดียวนะคะ ส่วนลูกค้าคนไหนที่อยากจะได้สติกเกอร์สวยๆแบบนี้ก็ inbox มาแล้วกันเนาะเพราะว่าของสาก็มีงานที่สั่งทำเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
พี่จะเข้าทางไหนคะ ไปทางนู้นได้ค่ะ
ได้เหรอ ได้อยู่ใช่ไหม <laughs> รถมานะคะ
แกไปโบกให้เขาดิ
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเขาบอกรถแป๊บนึง มาเลยค่ะเดี๋ยวบอกให้ ได้ค่ะมาได้มาได้ ได้ค่ะมาเลย อีกนิดนึงค่ะ
นี่นะคะกำลังโบกรถอยู่นะคะ
ได้ค่ะ
แล้วทำป่านนี้แล้วมันจะเห็นเหรอ
เดี๋ยวหนูดูฝั่งนี้ให้มาเลยค่ะ
อะไรคะ
ได้เลย
ถ่ายลงคลิปเหรอ
ค่ะ
แล้วป่านนี้มันจะเห็นเหรอ
ก็ยังเห็นอยู่ค่ะ
เดี๋ยวเปิดไฟหน้ารถแป๊บนึงนะมันมืดมืดละ โอเค ก็จะนี่ก็ทุ่มหนึ่งแล้วเนาะก็เลยแบบมืดหน่อยนะคะ เมื่อกี้พูดถึงสติกเกอร์ด้านข้างแล้ว ลืมพาไปดูด้านหลังนะคะด้านหลังนี้ ตัวนี้นะคะก็ติดตั้งตัว เขาเรียกว่า roll bar นะคะเป็น roll bar ทรง A คือ roll bar เนี่ยมันก็จะมีทั้งแบบเป็นแนวยาวตลอดแบบนี้นะคะซึ่งก็ อยู่ในงบดาวเนี่ย 69,000 คือได้เป็นชุดนี้เลยนะได้เป็นชุดตัว roll bar ทรง A ตัวนี้เลยหรือว่าลูกค้าอยากจะได้เป็นทรงแบบแนวยาวแบบนี้ก็ได้นะคะมีสองแบบให้ลูกค้าเลือกถ้าอยากจะได้เป็นตัวแพ็กเกจตามนี้นะคะก็คือจะเป็น roll bar ทรงสั้นหรือจะเป็นทรงยาวได้หมดสำหรับอันนี้พี่เขาเนี่ยเลือกเป็นทรงสั้นนะคะเพราะว่าอยากจะพื้นที่ด้านหลังเนี่ยเอาไว้แบบวางของหรือบรรทุกของพวกนี้นะคะ roll bar ที่เลือกใช้อันนี้เป็น roll bar เหล็กนะคะเป็น roll bar เหล็กแล้วก็พร้อมด้านหลังเนี่ยจะมีไฟเบรกของตัว LED ด้วยนะคะเดี๋ยวสาเบรกให้ดู แอดมินไปด้านหลังหน่อย อันนี้ก็เวลาที่เบรกนะคะมันจะมีไฟขึ้นด้านหลังแบบนี้ ตัวนี้ก็เป็นไฟ LED นะคะซึ่งเราก็เชื่อมต่อกับตัวไฟท้ายของตัวรถนั่นเองเวลาเบรกก็จะมีไฟขึ้นอย่างปกติเวลาที่เราใช้งานหรือติดตั้งเข้าไปเนี่ยไม่มีไฟเบรกตรงนี้ด้านหลังเนี่ยก็ค่อนข้างจะอันตรายเนาะแต่สำหรับใครที่อยากจะได้แบบความออฟโรดเนี่ยค่ะแนะนำที่มีไฟเบรกด้านหลังแบบนี้ดีกว่านะคะราคาเนี่ยอาจจะสูงขึ้นมาจากตัวที่ไม่มีเนี่ยนิดหน่อยแต่ว่าในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยสาเชื่อว่าตัวนี้มันคุ้มกว่าแน่นอนเพราะมันจ่ายส่วนต่างมานิดเดียวเองแค่หลักร้อยเองค่ะได้ตัวไฟเบรก LED เข้ามาแล้วนะคะแล้วก็ ตัวนี้ก็ติดเป็นฟิล์มเซรามิกให้กับลูกค้านะคะซึ่งก็ลูกค้าเลือกความเข้ม 40-60 นะคะเป็นความเข้มที่เรียกว่าสบายสบายตานะคะที่เขาก็ <laughs> อายุเยอะหน่อยเนาะ40สำหรับคนที่ 35 ถึง 40 อัพเนี่ยก็แนะนำประมาณนี้ก็ได้ค่ะ 40-60 นะคะก็กำลังดีนะก็สบายตานะคะไม่มืดจนเกินไปแล้วก็ใครที่ห่วงว่ามันจะร้อนไม่ร้อนนะเพราะว่าด้วยฟิล์มมันเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ความแบบค่ากรองแสงเนี่ยมันค่อนข้างจะโอเคมากๆแหละโอเคกว่ายี่ห้อกว่าที่ไม่มียี่ห้อเพราะว่าของทางโชว์รูมสาเนี่ยเลือกฟิล์มที่มีเกรดเป็นเกรด A ให้กับลูกค้านะคะ ประมาณนี้ที่มีติดตั้งเพิ่มนะคะ เดี๋ยวคันนี้เนี่ยพี่เขาเนี่ยก็จะมีติดตั้งตัวคิ้วล้ออีกนิดนึงนะคะ แต่ว่าในคิ้วล้อเนี่ยไม่ได้อยู่ในงบของดาว 69,000 นะ ถ้าลูกค้าคนไหนที่แบบอยากจะติดตั้งเพิ่มก็แจ้งเข้ามาได้นะคะ ก็เป็นราคาทุนที่เราซื้อขายกันนั่นแหละค่ะ ที่ซื้อขายผ่านโชว์รูมนะคะสำหรับวันนี้ก็คิดว่าน่าจะรีวิวพอคร่าวๆแล้วด้วย เพราะว่ามันมืดมากและแทบจะไม่เห็นอะไรเลยนะคะ
มืด
วันนี้สาก็ขอจบไลฟ์ไปก่อนนะคะ ใครที่สนใจชุดแต่งแนวนี้นะคะ สปอร์ตแบบนี้ออฟโรดแบบนี้ก็ทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็น ID Line ก็ได้ on-usar.k นะคะ หรือโทรหาสาโดยตรงก็ได้ 093-6466453 นะคะ ถ้าโทรเลยก็จะได้ข้อมูลเร็วนิดนึงนะ เพราะว่าข้อความมันมาตลอดเนาะ มันอาจจะแบบไม่ค่อยเห็นนะคะ วันนี้สาก็ขอลาไปก่อนกับรถสวยๆของพี่ส้มหล่นคันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ